สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องยิ่งลักษณ์อีกเช่นเคยอีกแล้วนะคะ ที่พี่ไม่ได้รีวิวนานเพราะว่าพี่ เรียนค่ะ และพี่ติด สอบนิดนึงค่ะ และพี่ก็ครูสั่งการบ้านให้ไปทำ ไข่ตุ๋นค่ะ วันนี้พี่ก็จะมารีวิวไข่ตุ๋นส่วนผสมวันนี้นั่นก็คือ มีปูอัด มีปูอัดนะคะ แล้วก็มีแครอท
หั่นลูกเต๋า
หั่นลูกเต๋าค่ะ แล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้นั่นก็คือ เครื่องปรุงกับไข่ค่ะ เราเตรียมหั่นปูอัดไว้แล้ว แล้วก็แครอทลูกเต๋าค่ะ หั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็จะมาตอกไข่กันค่ะ เราก็เตรียมถ้วยไว้แล้วสองถ้วยค่ะ ให้พี่กับ ของหนูนะคะ เราจะเอามาของหนูก่อนเลยนะคะ ขอขยับไปก่อน เริ่มตอกกันเลย ระวัง ไป แล้วก็ถ้าตอกเสร็จพี่จะมาตีไข่ด้วยนะคะ ใส่สองฟองนะ อือ โอ้ my god ไข่อิ่ว <laughs> เช็ดมือก่อนค่ะ มีอะไรอยู่ตรงนี้ไม่รู้
อ้าวเราลืมช้อนวิ่งไปเอาช้อนก่อน
เดี๋ยวพี่ขอวิ่งไปเอาช้อนก่อนนะคะ พี่ลืมค่ะ ไปแล้ว กลับมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตีไข่กันเลยนะคะ
ใส่เครื่องปรุง
แล้วก็จะใส่เปลืองเครื่องปรุงก่อนที่จะตีไข่นะคะ พี่ลืมค่ะ ใส่เลย
ใส่ตามชอบ
ใส่ตามที่ชอบเลยนะคะ อืม อีกนิด มันดูน้อยไป
พอแล้ว จะเค็มไหมน่ะ
โอเคแล้วก็จะมาเริ่มตีไข่กันเลยนะคะ
เอ อ ต้องเค็มแน่ๆเลย การจะทำไข่ตุ๋นให้ฟูต้องใส่น้ำต้มสุกไปนิดนึงนะคะ ไปกดน้ำต้มสุกมา การจะทำไข่ตุ๋นให้ฟู
การจะทำไข่ไข่ตุ๋นให้ฟูนะคะ
เราต้องเติมน้ำต้มสุก
ก็ต้อง เติมน้ำให้สุกค่ะ
เติมน้ำต้มสุก
ต้มเติมน้ำต้มสุกค่ะ ก็จะตีไข่ไปเรื่อยๆนะคะ กว่ามันจะมีฟองขึ้นมา ก็ มันดูน้อยไปนะคะ ลองใส่เพิ่มอีกนิด
นิดนึงนะ อ่ะพอแล้วค่ะ
โอ้ตีเหมือนเดิมค่ะ
อ่า
เริ่มมีฟองขึ้นแล้ว
ตีไข่เสร็จแล้ว
ตีไข่เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จหรือยังคะ
เริ่มมีฟองขึ้นแล้วค่ะ
อือฮะ
ตีอีกหน่อยนะคะ
อือฮะ
เริ่มเมื่อยมือแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเราก็
เสร็จแล้วแล้วก็โรยแครอท
โรยแครอท ครึ่งแบ่งครึ่งนะแบ่งครึ่ง
เออ แครอทลงไปแล้วหนึ่งอัน
ไม่เป็นไรใส่ไปเลย อ่าแบ่งครึ่งกับพี่ ทุกอย่างแบ่งครึ่ง
ปูอัด โอ้อีกแล้ว อีกนิด ปูอัดมันเยอะมากเลยค่ะ
เอ่ออันนี้เราทำกินเองนะคะเราจะใช้มือค่ะ
อันนี้เราทำกินเองนะคะ เราจะใช้มือค่ะ แล้วก็ใส่เสร็จแล้วนะคะ
เราไม่ต้องทำอะไรมากเราทิ้งไว้เดี๋ยวเราก็จะเอาไปให้แม่ทำให้สุก
ไม่ต้องทำอะไรมาก ก็ไม่ต้องทำอะไรมาก ก็คือก็ต้องปล่อยอย่างนี้ แล้วก็จะไปให้แม่ทำให้สุกนะคะ แล้วก็จะมาทำอีกอันหนึ่งค่ะ อุ๊ย ลืมไปว่ามีน้ำอยู่ เช็ดกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วเราก็มาตอกไข่กันต่อเลยนะคะ โอ้ คราวนี้แตกสวยมากค่ะ ทิ้ง ก็ตอก แล้วก็เราก็จะมาใส่ เครื่องปรุง
เอาช้อนรองค่ะ
แล้วเอาช้อนรองนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเค็ม
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเค็มค่ะ เมื่อกี้ยองใส่ไปแล้วเยอะนิดหนึ่งนะคะ
อีกนิด อ้อ
ปิดแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ แล้วก็ตีค่ะ
ใส่น้ำเหมือนเมื่อกี้
ใส่น้ำเหมือนเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยว
ใส่น้ำต้มสุก
ใส่น้ำต้มสุกค่ะ แต่พี่จะเอาอันนี้แทนนะคะ เดี๋ยวขอตีให้มันได้ที่ก่อนค่ะ โอ้ ทุกคนมาดูใกล้ๆสิคะ มันเหมือนมีอะไรขุ่นๆมากเลย
แต่มันเป็นไข่ขาวมันยังไม่ เข้ากัน
เป็นไข่ขาว
ยังไม่เข้ากันดีกับไข่แดงต้องตีให้มัน
ต้องตีให้มันแรงๆไม่ต้องแรงมากนะคะ เดี๋ยวปวดมือ ก็ตีไปเรื่อยๆค่ะ กว่ามันจะ ได้กันค่ะ
โอเคค่ะ
ก็จะไปเอาน้ำก่อนนะคะ เอาน้ำมาเสร็จแล้วก็จะใส่นะคะ
ใส่ไปเลยค่ะเชื่อไหม ไปเลยใส่ไปเลย เอา เอาละ
ก็ตีกันต่อเลยค่ะ ก็เริ่มเข้าที่กันแล้วนะคะทุกคน พี่อยากกินมาก แต่ต้องถ่ายรูปส่งให้ครูก่อนนะคะ
เพื่อนๆก็ส่งกันหมดแล้ว
ช่วงนี้พี่ติดงานค่ะ ติดงานทำการบ้านค่ะ เยอะเลย ไม่รู้แบบบางครั้งก็ไม่ว่างอ่ะ บางครั้งก็เหนื่อยทุกคน ทำมา กี่งานไม่รู้ทุกคนมันเหนื่อยมาก
โอเคใส่เลย
แล้วก็จะใส่แครอท
ใส่ไปทั้งหมดเลย
ก็จะใส่หมดเลยนะคะ วิ เอาไม่หมด ใส่หมดแล้ว แล้วก็ปูอัดหมดเลยนะคะ ดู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 โอ้ เอา
ไปเลย
โอ้ย ลงไปแล้วค่ะ
ลงถังขยะ
ลงถังขยะเลยนะคะ กู๊ดบายปูอัด ก็ ปล่อยไว้มันยังเหลืออยู่ ก็ปล่อยไว้ให้แม่ทำนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้แล้วก็ จบเพียงแค่นี้ก่อนเลยนะคะ ถ้าถ้าสุกแล้วถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่จะมาให้ดู เดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปไว้ในลิงก์ใต้คลิปนะคะ พี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อย่าลืมมาดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ ช่องสองพี่น้อง by C Y Channel ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
ให้กำลังใจเชฟ
ให้กำลังใจหนู เชฟน้อยตะลุยครัวค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ